สวัสดีค่ะ เมย์แสงสิริโกมลนะคะ คลิปนี้นะคะ เมย์จะมาบอกวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหรือว่าวัดแก้วฟ้าธรรมเสนของจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี สองห้าศูนย์หก ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
เริ่มจากด้านหน้านะคะ จะใช้ดูอยู่แค่ไม่กี่จุดค่ะ อันดับแรกคือลักษณะผิวเหรียญรุ่นนี้จะต้องเรียบตึงนะคะ แล้วต่อไปก็ให้เราจำใบหน้าของหลวงพ่อแทนเอาไว้นะคะ แล้วก็มาดูที่ลักษณะของเม็ดตาค่ะ เม็ดตานะคะจะมีลักษณะกลมโตนะคะ แล้วก็จะมีความคมชัดค่ะ ต่อไปก็ดูที่สองแถบด้านบนนะคะ ก็คือแถบใต้หูเหรียญจะเห็นว่ามีเส้นเสี้ยนนะคะ วิ่งเป็นทางยาวอยู่หลายๆเส้นค่ะ แล้วก็แถวที่เป็นอักษรยันอรหังนะคะ ตรงระหว่างยันอะกับละนะคะ จะเห็นว่าลักษณะจะเป็นเสี้ยนคล้ายๆ ขึ้นมาเป็นแถบบางๆนะคะ ต่อไปก็ด้านหลังนะคะ พื้นเหรียญบริเวณนี้นะคะ จะมีเสี้ยนสายฝนอยู่ค่ะ แล้วก็ส่วนจุดที่ใช้จ่ายตังนะคะ ก็คือบริเวณหูเหรียญนะคะ ลักษณะรูเจาะค่ะ การปลิ้นนะคะ จะเป็นการปลิ้นแล้วก็พับขึ้นด้านบนค่ะ อันนี้เมย์ก็เอาเนื้ออัลปาก้ามาให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าจุดที่ใช้ดูเนี่ยก็เป็นจุดเดียวกันนะคะ และตรงหูเหรียญจุดนี้เองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองด้านข้างเนี่ย จะเห็นว่าจะมีลักษณะงอไปด้านหน้านะคะ อีกจุดหนึ่งคือลักษณะขั้นบันไดด้านหลังเหรียญทั้งสองข้างจะไม่เท่ากันนะคะ คือไม่ตรงกัน จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือจะเผยอขึ้นมามากกว่าฝั่งขวาค่ะ ส่วนลักษณะตัวตัดจะเป็นการตัดฉีกแบบเบสิกพระแท้ทั่วไปนะคะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะกับวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ